ซุปบักแปบ ผักกะเดา
ครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สุคนพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้เฮามากินข้าวครับ หมาเจ้าอยู่ทางใด หมาตัวดำมันสิกัดข่อยบ่
กัดดอก กัด
เตี้ย ครับ มาเบิ่งอ้ายชายกินข้าวพี่น้องครับผม กินข้าวเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับ
มีสุอย่างแหละครับ
มีหยังแหน่อ้าย อันนี้หยังนี่
ปิ้งหนู อ่อมบักหอย
อันนี้หนูตินี่
ป่นบักแปบ หนูนั่นล่ะนั่น
อ๋อ หนูมันๆ ครับผม เปีย เปีย กินอย่างงี้ก็ปูกับป่นปลา ป่นปลาอันบ่
ป่นปลา อ่อมบักหอย นี่
หนูมันๆ ครับ
ปิ้งหนู
เอาไปกินกินกันนะ โอ้ เสียดายกินข้าวอิ่มมาแล้ว หันกัน กินข้าวบ่อิ่ม
มากินนำผมน่ะ
มีใส่ มีผักกะเดาพร้อม
ผักกะเดากับป่น
ครับ ป่นครับ ป่นปลา ป่นปลามันๆ ครับนี่
นี่ โอ้ ซุปบักแปบ
ซุปบักแปบก็มี
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อย คุยคุยเพิ่น คุยคุย คุยเพิ่นเบิ่งแหน่ อ่อมหอย
คุยส้มปลาน้อยเอ้ย
คน ท่านั่งกินข้าวจะแซ่บหำแปดนี่แม่
แปดมันแปดตัว แปดบ่มีใครเห็นแม่ มา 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 มา
โอ้ย มีความสุขได้เนาะ จังซี่เนาะ โอ้ย บ่ได้
บักหอยจูบมีตัวนี้ไง
ป๊าด หอยจูบมาแต่หนองเองบ่นี่ หอยจูบเจ้าของ
หอยจูบอยู่นี่แหละ
อ่อมใส่ตำข้าวเบียร์ใส่ แซ่บๆ พี่น้องครับผม
โอ้ย คนทุกข์คนยากอยู่ท่งอยู่ทางซี่แหละครับ
มาเลยครับเด้อครับ ชีวิตวันนี้หายากๆ พี่น้องครับผม คันบ่ทุกข์บ่ยาก
คนทุกข์คนยากก็อยู่จั่งซี่ล่ะ
บ่ได้ว่าเจ้าทุกข์เจ้ายาก เจ้าสำบายสุดสิสำบายเลยเด้อนี่
เบิ่งแน่หนูพุ่น
ป๊าด หนูเจ้าใส่มาเห็นบ่นี่
กินบ่
ป๊าด บันไทยหนูไหม อีครับพี่น้อง บึบมา มันๆ ยากๆ อยู่พี่ เอากินกิน มันจะบ่อิ่ม ฟ้าวไปเคียนคุ้ย
หาละไป
ยำผักกะเดา เอาโชว์ผักกะเดาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ผักกะเดาขมๆ
ผักกะเดาหลับตาไปขึ้นว่าหั่น
เออ เอาหลับตาขึ้น
หลับตาไปขึ้น เห็นอยู่สองยอดเลย
เออ
เอามาลวก
นั่นว่าพริก บักพริก
อันนี้ พริกงามๆ บักพริก
ยำ ลอง เจ้าลองยำบักพริกกัน ยำโชว์กันว่ากัน
กินบ่เป็นว่ะ
เดี๋ยวให้เจ็บปาก พี่น้องครับ
เอากันกับส้มปลาน้อยยักษ์ค่ำเลย บักพริกเด้อ
ยำ ได้แซ่บบ่ อย่าไห้เวลา ปื้อ ถึงกินพริก โอ้โห ถืกกินน้ำพริกไปได้เผ็ดนั่น
สุดยอด
เออ พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้อง กินข้าว อยู่ฮอดน้ำมูกน้ำตาไหลพี่น้อง สด
อ้าว สดอ่อมบักหอย
สดกับเบียร์
คือกินบ่อ่อมบักหอยจูบ
เบิ่งพี่น้องครับ ฟังเสียงครับ
รวมมิตรแม่
รวมมิตรบักหอย มีหอยเชอรี่นำติ
หอยปังเนาะ
หอยปัง เอ้า หอยปังหามาใส่คือหาได้
หาได้ตัว เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบิ่งหอยจูบแต่ละหน่วยแน่
มีแต่หอยอ้วนครับพุ่น ยำ
พุ่น แซ่บครับ
แซ่บ แซ่บ แซ่บคือไห้
เผ็ดคำวังหันเนี่ย
<laughs>
รอข้อยกินเต้าขี้กับเจ้า
แฟนคลับติดตามหลายเด้ แฟนคลับติดตามหลาย แม่น ติดตามเจ้าหลายครับ เห็นเจ้ากินข้าวแซ่บแซ่บผม ครับ กินข้าว
มาครับ มา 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 มากินปิ้งหนู
เออ ตัว ปิ้งหนูครับ ปิ้งหนู
ถึงในมันบ่มีไว้ ถ้าอ้อมแลง
นี่ครับ ปิ้งหนู เอ้า
ใช่ เอาคือบ่กินว่ะ
ข่อยอิ่มแล้วเด้
นี่แม่ กินหน่อย
ปิ้งหนู
กัดกินมันแซ่บ บอกเจ้าบอกข่อยไปใส่บ่ถือบ่
เอ้า เจ้าเห็นข่อยใหญ่บ่หั่น
เขาไปกินแล้ว โอ้ย บ่วงสลิงน่ะ
บ่วงสลิง เสียดาย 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 ตัวบักใหญ่เห็นห้อยตัวบักใหญ่ อ่ะ มีฮอดนกพร้อมติ นกอิหยัง
ขุนทวน
โอ้ นี่ครับ ชีวิตอยู่ทุ่งอยู่ท่าพี่น้องครับผม ครับ อนาคตบั้นปลาย บ่บั้นปลาย บั้นปลายชีวิตครับ ปีหน้าปีฮื้อผมก็สิมาอยู่ทุ่งอยู่ท่าจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ย อย่ามาเถอะ มันยาก อยู่ทุ่งอยู่ท่าน่ะ คันไฟบ่ฮอดน่ะ
เอา บ่ใส่ไฟก็ได้เด้ซุมื้อ ข้อยอยู่แบบ
ฮะ
สมถะ บ่ใส่ไฟ
แบบลูกทุ่ง
แม่น แบบลูกทุ่งเลย ค่ำมาได้มามีดตึ๊บ ใส่โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
โซลาร์เซลล์คือยังกันพยาบาลตู้นั่นบ่นั่น
แม่งเชียงคือยังเอาแดงสิไหม
โอ้ย นั่นไปอยู่ห้วยทางไปมันล่ำมันลอยกะดองผ่านไปได้อยู่
เอา นี่แหละ อยู่แบบคลาสสิก เอากิน กิน กิน กินต่อไป นี่ครับ ป่นครับ นี่ป่น
มา มาครับ มา ปลาแห้งก็มี
เอา เอิ้น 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 ผมว่าไปนอนกินข้าวนำ
มา มาครับ มากินข้าวนำผมเนี่ย
เอากินคุยครับยังไง
อิ่มเหรอแม่
เอา อิ่มก็คุยอีก เอ้ย ป่น
ผักกะเดาใหม่ๆครับ
เออ
ผักกะเดาใหม่ๆเนี่ย ส่ำใดส่ำหนึ่งไปกินได้ผักกะเดา
เออ
กับลาบงัวขมๆกับแปะซะ
เออ
สุดยอดแล้ว
แปะซะผักกะเดา กินได้อยู่บ่
บ่ ยามนั้นเขาเจ้าใส่กับผักบุ้ง
อ๋อ
ผักกาดหัว มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกะเดาหวานติ
ป่นปลาเข็งกับแม่ส่ำฝ่ามือนี่แหละครับ
เออ ปลาเข็ง <laughs>
อิ่มแล้วล่ะ เอิ้นพี่น้องมากินนำ บ่มากินเลยก็ได้
เอา ผมก็สิมากินนำเลยแหมผม นี่ครับ ไอ้น้ำครับผม
หนูก็มีแล้วบ่พุ่นน่ะ
เปิดผม อื้อ ตัวกรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง
เบิ่งแนวพุ่นน่ะ
ใส่
มาเด้อ มาเด้อ
ใส่ เจ้าสีกันนี่เหรอยังนี่
นี่ นี่แม่เจ้า เจ้าสีขาวๆ ซั่นวะ
นั่นสีขาของยังนี่
เจ้าคือบ่กินวะ เอานี่
นี่ เออ พอดีกินนี่เลยนะนี่
เอาคนละคำพอดีละ
เอา
ปวดแขว ปวดเหนียกเด้ ใช่นะ นี่แหละครับ เอ้ย คนอยู่ท่งอยู่ทาเขาก็หากินแต่ของมาป่าเหือง
ถือกินหนูที่มันเนาะ นะ
โอ้ย ใช่รอเขากินพริกเผ็ดเลย
<laughs> กินหนูพริกเผ็ด
มา มาครับพี่น้องเอ้ย
กรอบนอกนุ่มในครับ นี่ครับ นี่หนูเจ้าห่างเองเลยมั้ง ได้มื้อจักตัว มื้อนี้ได้ปะ
ได้ซุมื้อ
ได้ซุมื้อ
มื้อละตัวสองตัว เบิ่งผมสีกแน่พุ่นน่ะ
เออ
เอ้ย เป็นตัวเสียว่าซั่นเนี่ย เอาเขาไปบ่าย
บ่ เขาบ่
เออ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเนี่ย
ไปกินพี่น้องเบิ่งซื่อว่าผมกินหนูเป็นคือกัน
ไม่ บ่ได้กินหนูบ่เป็นก็บ่เป็นคนอีสานเท่านั้นหรอกเว้ย ใส่พ่อผู้เฒ่าได้กินจังซั่นล่ะ
แม่น
อยู่ท่งอยู่ทาง เจ้ามาขุดในหรือเปล่า
ปีใหม่
อันนั้นว่าบักแอลสิมา ตายก่อน
เสียดายเนาะ ครับ น้อง
น้องฮักนะ
น้องหนึ่งครับ น้องฮัก เพิ่นได้จากเฮาไปครับผม ครับ ไอ้ทรายได้ยินข่าวก็เสียใจ ครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพิ่นนำนะครับเด้อครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องครับผม
อิ่มแล้วนะ
ครับ อิ่มแล้วครับ ปิ้งหนู นี่ครับ หนูนาหนูพุก
กิน กินแฮมกินนะ
พอแล้ว ปิดไว้เด้อ
เผ็ด มาหลอกกันกินหมกพริกได้ผมนะ
เอา ตอนนี้พี่น้องครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องครับ ครับ ติดตามอีสานโสเหร่ครับผม ครับ เฮาสินำบรรยากาศนั้นสิพี่น้องครับ กันอยู่ท่งอยู่ทา
เขาไปเล่นไวไฟเล่นได้
ครับผม สวัสดีครับ